รอทุกคนเข้ามาก่อนนะคะ มาไลฟ์นิดหน่อย วันนี้ก็อาจจะพูดถึงเอ็นไฟยาวได้หรือเปล่า เวลาไม่ได้เยอะมาก ใช่ เวลาไม่ได้เยอะมากเลยค่ะทุกคน กลับมาเชียงใหม่แล้ว จะอยู่ถึงเชียงใหม่วันที่16ค่ะ วันที่17ตั้งแต่วันที่17จะอยู่กรุงเทพ แล้วก็วันที่30ก็จะกลับญี่ปุ่น ก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่26เป็น สุดท้ายที่ลีน่าจะอยู่เชียงใหม่ ก็เลยถ้ามีเวลาว่างอะไรต่างๆนะ วันหยุดมันไม่มีวันหยุดนะแต่ว่าถ้ามีเวลาว่าง <laughs> ก็อยากไปเที่ยวในเชียงใหม่ด้วยแต่ว่าไม่รู้จะมีเวลาไหมนี่ ใช่ <coughs> วันนี้ไปซ้อมเต้นซ้อมสเตททีมซีมา ใช่ เชียงใหม่แล้วแต่หนูยังไม่ค่อยรู้สึกว่าเชียงใหม่มันหนาวเพราะว่าน่าจะไม่ได้ออกไปข้างนอกหรือเปล่า ได้เจอน้องๆยังได้เจอแล้ววันได้เจอกับทุกคนเลย ใช่วันนี้ ใช่ <laughs> เดี๋ยวขอโทษนะทุกคนนะยังทำมันเป็นโพสต์ของ ชุดที่จะใส่ในงานจะยังไม่เสร็จเลยเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะ เมื่อวานนะกลับมาจากสเตย์เอ็นไฟใช่ไหมเรากินข้าวเสร็จเราก็มาไลฟ์เราก็หลังจากไลฟ์เสร็จอะ อาบน้ำแล้วก็ทำของคอนเสิร์ตก่อน <laughs> ใช่แล้วก็ต่อทำของ reset ต่อด้วยแต่ reset ก็ยังไม่เสร็จอีกทีแล้วก็ตอนนี้ ยังไม่เสร็จของงานจับมือที่จะใส่ชุดอะไรนี้ ใช่ก็คือเมื่อคืนก็นอนน้อยมากแต่ว่า ยังมีเวลาที่นอนในรถ คนที่จะถึงไปสนามบิน ก็ไปช่วงเวลาไปสนามบินก็นอนในรถแล้วก็ถึงสนามบินแล้วแล้วก็ในเครื่องก็หลับแบบหลับยาวเลยไม่ตื่นเลย ใช่แล้วก็ตื่นเชียงใหม่แล้วก็นั่งรถตู้กลับมาที่หอ ก็นอนยาวเลย <laughs> ใช่ ใช่แล้วก็บอกเราก็ไม่ได้เจอกันกับพี่สตาร์ของซีเจมานานแล้วใช่ไหม วันนั้นก็กับอยู่แค่วันจันทร์แล้วก็วันตั้งแต่วันอังคารก็อยู่กรุงเทพยาวอะไรอย่างนี้ แล้วก็กลับมาแล้วคืนวันเนี้ยไม่ได้แต่งหน้าตอนที่กลับมายังไม่ได้แต่งหน้า แต่ว่าวันนี้ ตอนเย็นมันมีถ่ายด้วยก็เลยตอนนี้แต่งหน้าเรียบร้อยแต่ว่าตอนที่กลับมาจากกรุงเทพอะยังไม่ได้แต่งหน้าเลยแต่งหน้าสดแล้วก็ทุกคนก็เห็นหน้าดินะเราก็ตกใจว่า ลีนาลงยังนอนหรือยัง <laughs> คือตัวเองก็รู้สึกนะเพราะคือมาอยู่ดีๆก็จะมันจะมันหลับตาเลยอ่ะใช่ ใช่แล้วก็มาเป็นเพราะว่าอะไร น่าจะเป็นตาแบบนี้ ตอนที่คุยกับพี่ทีมงานวันนี้เป็นตาแบบนี้ว่า เออใช่ค่ะค่ะค่ะเออโอเคได้เดี๋ยวคุยได้ปกตินะแต่ว่าหน้าดีนะมาเป็นแบบนี้ <laughs> สำหรับแบบพี่สุดาบอกนะ ใช่ แล้วก็กลับมาก็ คุยกับทีมพี่สตาร์นิดหน่อยแล้วก็คือมาห้องแล้วก็เก็บของแล้วก็เก็บของเพื่อที่จะลงไปกรุงเทพอีกทีก็เกิดเป็นต้องเก็บทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ยังของอยู่นะยังมีของอยู่แต่ว่าในตู้อะไรต่างๆเสื้อผ้าก็ข้างๆมันเป็นน้อยแล้วไม่ได้เยอะแล้ว แต่ว่ายังมีงานที่มาเป็น pop-up live อะไรต่างๆแล้วเป็นชุดที่จะใส่ทำวันธรรมดาด้วยอันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บทุกอย่าง แต่ก็พยายามเก็บเยอะ เพื่อจะได้มาเป็นช่วงหลังที่มาเป็นไม่ต้องรีบมาเป็นเก็บของอะไรขนาดนั้น สภาพแบบไม่ได้หนอมาก <laughs> จริงเหรอแต่ตอนนี้แทนหน้าแล้วก็รู้สึกน่าจะเป็นดีกว่าหน้าสดนะ <laughs> เจอกันของแกลดนะครับไม่ได้เจอกันนะใช่อยากให้ทุกคนมาคอนเสิร์ตสุดท้ายจริงๆนะเพราะว่าจะเหลือ นิดเดียวปะเราก็จำไม่ได้ว่า ล่าสุดก็ยังไม่ได้ดูว่าเช็ค ใครบัตรมันเป็นยังไง อยากให้ทุกคนมานะ ใช่อยากให้ขายหมดเนาะ <laughs> ก็ดี ถ้าขายหมดก็จะดีใจมากๆใช่แต่น่าจะยากนะ เพราะช่วงนี้แบบซีเจนก็งานเยอะเนาะ ใช่ <laughs> ใช่แล้วก็เลยตอนนี้ห้องเลยนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนนะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วมาเก็บของอะไรต่างๆใช่แต่ว่าตุ๊กตาตัวนี้อะไรต่างๆก็น่าจะเอาไปกับรถตู้ตอนที่จะลงไปกรุงเทพ วันนี้ถ้าไลฟ์นี้เสร็จก็รีบอาบน้ำแล้วก็ทำต่อคอนเสิร์ตดีเสร็จด้วยแล้วก็ รีบทำ โพสต์ ของชุดที่จะใส่มีที่อยู่ออนไลน์งานจะมา16-17นี้เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้ว เราจะปิด pre-order แล้วนะและพรุ่งนี้จะมีประชุมตั้งแต่เช้าแล้วก็ประชุมคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ ตอนเย็นก็มี pop-up live นะคะน่าจะคุยเรื่องของ Stage N5 ด้วยบ้างอะไรอย่างนี้ ใช่แล้วก็กลับมาจาก pop-up live ก็มี เรียนร้องเพลงเพื่ออัดเสียงของ Stage Reset ด้วย ใช่ เจอกันวันที่30นะแต่วันจะมือจะฝากน้องไปถ่ายรูป one shot one shot แค่ one shot สำหรับ one shot ของเพลงอาริกาโตรินะคิดเองมันเป็นแบบที่มาพูดก็ได้ร้องเพลงก็ได้ได้หมดค่ะ ใช่มีอะไรให้น้องๆ CF ได้บ้างคะ CF คืออะไรอ่ะ น้องๆ CF คืออะไรเนาะ ขอบคุณนะคะ อีก3นาทีจะไปแล้วนะ ใช่แล้วก็สำหรับวันที่26นะคะ วันเกิดลีนาวันอังคารพอดีก็เลยจะมี pop-up live ครั้งสุดท้ายใช่ไหมและมีที่อยู่ออนไลน์ด้วยและซึ่งใน pop-up live ครั้งสุดท้ายของลีนาก็จะมีความมาเป็นแบบ fan meet นิดหน่อยแต่ไม่ได้ถึงขนาด fan meet นะคะแต่ว่ามีโชว์ด้วยบ้างแล้วก็ มีเล่นเกมบ้างอะไรนี่เพราะว่าลีนาอยากเล่นเกม Kahoot อ่ะยังไม่เคยทำของตัวเองไงก็เลยอยากทำนี่ แต่ member จะไม่ได้มาทุกคนนะคะก็จะมีประกาศแน่นอนจะมี member ใครบ้างที่จะมา pop-up live ครั้งสุดท้ายของลีนานะคะ ใช่ แล้วก็จะมี คลิป ฝึกทหารอยู่ๆก็ขึ้นมาหน้า feed อ้าวจริงเหรอเก่ามากนะ CF ของใช้หรือเสื้อผ้าพี่ดีนะคะ CF ค่ะอะไร เสื้อผ้าดีนะที่จะขายนอนๆเนาะแต่ยังไม่เสร็จค่ะเพราะว่ายังไม่ได้เก็บทุกอย่าง น่าจะอีกนานใกล้ ถึงวันที่น่าจะ เก็บของทุกอย่างเรียบร้อย ใช่ คือจริงๆเดือนนี้ถ้ามาเป็นป่วยก็ไม่ติดเลยอ่ะป่วยก็ป่วยก็ได้เพราะว่ายังไงก็วันที่1ธันวาก็จะอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็ พักผ่อน ก็เลยถ้าเป็นเดือนนี้ รู้สึกไม่สบายอะไรก็ ไม่สนใจเลย <laughs> คิดว่าต้องทำให้ได้ สำหรับเดือนนี้ ไม่เป็นไรตั้งแต่เดือนหน้าก็พักผ่อนได้ไง ใช่ ก็เลยเดือนนี้นะทีมไปหมดแล้ว ทีมไป ขนตัวเองทุกอย่างเดียว <laughs> ใช่จะได้มาเป็นเต็มที่กับทุกงาน แต่ตอนนี้ก็ Stage N5 ก็จบไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ ก็เลยเหลือ Stage Reset แล้วก็คอนเสิร์ตแล้วก็ pop-up live ครั้งสุดท้ายในนี้ ใช่ <laughs> ใช่ก็คือถ้าเราไปมีใครแบบไปอยู่ stage graduation ก่อนเนี่ยวันที่14แล้วก็มันมีคนที่มาอยู่ถึง pop up live ก็มันสามารถหมายได้นะคะคนที่มา pop up live เนี่ยก็จะมีของฝากให้นะคะ เพราะว่าเป็นโรโชไม่ใช่โรโช pop up live ครั้งสุดท้าย ใช่ <laughs> ชอบเรียนในเพนไฟโอชิโร่ไป ที่ทุกคนถามเหมือนดีนะปะ ใช่กูจริงๆโอ้ย10 นาทีแล้วดีนะจะขอไปก่อนนะจะรีบอาบน้ำแล้วก็ทำงานต่อ ใช่เพราะวันนี้ไม่มีเวลาแล้ว ไม่รู้พรุ่งนี้จะมีเวลาไหมพรุ่งนี้ก็กลับมาจะ pop up live ก็ มีเรียนร้องเพลงด้วยอะไรนี้ โอเค เต็มที่ค่ะ <laughs> หลังที่ดีนาแกรดขอลายเซ็นได้ไหมคะไม่รู้ถ้าได้เจอกันก็น่าจะมีโอกาสก็ได้แต่น่าจะไม่ เจอกันยากนะคะ <laughs> ช่วงแรกๆวันไหนอยู่ญี่ปุ่น <laughs> พรุ่งนี้เจอกัน pop up live ใช่ไหม ถือดูเหนื่อยมาก <laughs> ใช่เหนื่อยมากค่ะแต่ว่าก็ได้อยู่ <laughs> ใช่โอเค ก็วันนี้ขอไปก่อนนะคะแล้วก็พรุ่งนี้มีใครมา pop up live ก็ได้เจอกันกับลีน่านะคะเพราะว่าลีน่าก็พยายามแบบถ้าว่างก็อยากไป pop up live จะได้มาเจอกันทุกๆคนที่คนที่มาดู stage ไม่ได้คนที่มาดูคอนเสิร์ตไม่ได้อะไรนี้ใช่ ก็พรุ่งนี้คนที่มา pop up live ก็เจอกันนะคะเอ้ยแล้ว pop up live ครั้งสุดท้ายก่อนนี้นะบอกพี่สุตะไว้ว่าอยากขายน้ำแบบปกติเรามีสีแต่มีขายน้ำใช่ไหม อยากขายน้ำแบบสีชมพูสีม่วงสีเขียวมิ้น <laughs> มันสีเขียวมีหรือไม่ก็สีเขียวก็ได้ แต่เราไม่รู้ว่ามีน้ำอะไรบ้างนะพี่สุตะก็กำลังแบบพยายามหา สีที่ดินัอยากได้อะสีที่ดินัตรงกลางอยู่แต่ว่าไม่รู้น้ำอะไรนะ แต่ดินั request ไปแล้วจะได้มี3สีไงสีชมพูสีเขียวมิ้นท์แล้วก็สีม่วงเนี่ย ใช่ รอติดตามนะคะวันที่16พฤศจิกายนนี้ <laughs> ใช่ โอเค ถ้าดีนะว่าหนึ่งสองฮือกูของว่าเต้โอเคก็เจ้า จะไปแล้วนะทุกคน โอเคโอชิจิรินามีที่ไหนมีที่ไหนหนึ่งสอง เต้งขอบคุณนะคะแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย <laughs>